มาสู่ขั้นตอนการปฏิบัติ
ครับ
เนาะเราเรียนรู้ how to ไปแล้วว่าแบบ step มันเป็นยังไงนะ แต่วันนี้เราจะมาสู่ step ของ Money Work for You จริงๆ
ครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องการลงทุนในหุ้นใช่ไหมครับทีนี้ว่า ผมมือใหม่อ่ะไม่รู้อะไรเลยอ่ะไม่รู้ว่ามัน
ไม่รู้ว่าเปิดบัญชียังไงจะมีบัญชีหุ้นทำไง
ใช่มันต้อง เริ่มยังไงต้องใช้เงินเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยครับ ครับ
ก็มาสู่ตอนนี้เลย นะครับอ่ะอย่างแรกก่อน ก็ เริ่ม เรารู้ตรงนี้แล้วเนาะ
ครับ Active Income กับ
active income passive income
Passive Income
อย่าให้ใครมาหลอกเรา
ครับ
passive income ไม่ใช่การขายตรง <laughs> passive income ต้องมาจากสินทรัพย์
ครับไม่ใช่แน่นอน สินทรัพย์
ที่ สร้างรายได้ให้เรา
ครับ
แล้วมันจะดีมากๆถ้า passive income อันนั้นเนี่ย ยิ่ง วันเวลาผ่านไปเนี่ยมูลค่ายิ่งเพิ่มขึ้น
ครับ
และ ปันผลเพิ่มขึ้นก็คือบริษัทดีๆในตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง
ครับ ครับ
ถูกไหมพี่เลยบอกว่า passive income ที่ดีที่สุดเนี่ยคือหุ้น
ครับ
แต่ปัญหาคือ active รู้อยู่แล้ว active ก็คือ
ครับ ทำงานแล้วได้เงิน
ทุกอย่างอ่ะ active เนี่ยรู้แล้วไม่ต้องสอนคุณทำเองเป็นนะครับแต่ passive เนี่ยคนไม่ค่อยรู้เพราะว่าอย่างที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาเข้าตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเข้ามาเนี่ยเขาเป็นแค่นักเก็งกำไร
ครับ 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 ครับ
เขาไม่ใช่นักลงทุน
ซื้อมาแล้วก็ขายไป
ซื้อมาขายไปแต่ถ้าจะรวยต้องซื้อแล้วไม่ขาย
ครับ
ไอการซื้อแล้วไม่ขายเนี่ยสิ่งสำคัญคือ เราซื้อในสิ่งที่ดีหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าการที่ซื้อแล้วไม่ขายเลยสิ่งนั้นเนี่ยมันต้องเขาเรียกนะต้องเหมือนที่ดินทำเลดีเนาะ
ครับ
คือถ้าเกิด ไปซื้อสิ่งที่มันเหมือนไปซื้อหุ้นปั่นหุ้นอะไรที่แบบมันไม่ใช่เนี่ยมันก็พูดง่ายความเสียหายมันมีไง
ครับ
และสิ่งนั้นอาจจะไม่เติบโตก็ได้แต่ถ้าเราซื้อในหุ้นที่มันเป็นหุ้นแบบ
ครับ
เรียกหุ้นทำเลดีที่เราคุยกันนะ
ครับ
โอกาสสำเร็จสูง นั้นวันนี้จะโฟกัสเรื่องของการสร้าง passive income ในตลาดหุ้น
ครับ
คุยไปหมดแล้ว เรื่องที่ดินอสังหา ของสะสมทองคำหุ้น ทุกอย่างเป็นสินทรัพย์หมด
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าอะไรเหมาะกับเรา ที่พี่เลือกเรื่องหุ้นมาเพราะว่าหนึ่งมันเริ่มด้วยเงินน้อย
ครับ ครับ
เริ่มด้วยเงินน้อย อันที่สองมันให้ passive income ดีที่สุด พอเทียบตัวอื่นที่ดินราคาขึ้นจริงนะ แต่เวลาเริ่มต้องเริ่มด้วยเงินเยอะ
ใช่ต้องมีทุน
ต้องมีทุนคุณต้องรวยอยู่แล้วอะ
ครับ
ถูกปะแล้วมันไม่มี passive income ส่วนใหญ่
ครับ
หลายคนบอกที่ดินมี passive income ก็ให้เช่าใครมาเช่าที่ดินเปล่าๆของคุณ
ครับ
แล้วเวลาถามว่าวันนี้ถ้าเทียบกันเนี่ยระหว่าง บอกคอนโดเนี่ยคอนโดจริงๆเนี่ยเป็นส่วนที่ราคาขึ้นน้อยนะ
ครับ
ที่บางทีแบบคนลงทุนในคอนโดจริงราคาขึ้นน้อยที่คุณได้จากส่วนต่างของการค่าเช่า แต่ถามว่าถ้าเราเช่าไม่ได้ให้คนเช่าไม่ได้เราต้องจ่ายค่าตรงนี้เองไง
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นปัญหามากมายก็ทำให้สุดท้ายพี่เลือกหุ้นแล้วกันว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ มนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่เลยนะสามารถไปถึงเป้าหมายชีวิตตัวเองได้10ล้าน100ล้านนะ
ครับ
เป้าเราคือ10ล้าน100ล้านถูกไหม
ครับ
ว่าเราจะทำยังไงบ้างนะครับ